หลังจากติดเชื้อทางกระแสเลือดครับที่เกิดจากมีการถลอกของผิวทำให้เชื้อโรคเข้าไปเกิดการอักเสบทั่วใบหน้าและศีรษะสำหรับนักแสดงสาวอย่างณฉัตร กวิยณัฎฐ์นะครับล่าสุดครับก็ได้เจอเจ้าตัวก็อัปเดตว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากแล้วนะครับแต่ก็ยังคงต้องดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องแต่งหน้านานไม่ได้ครับเสร็จปุ๊บต้องรีบล้างออกสิ่งที่กังวลไม่ใช่เรื่องแผลแต่เป็นงานเพราะว่าเกรงว่าจะไม่มีคนจ้างครับ
โอเคครับ
เกิดมาจากการที่พักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็เหมือนเป็นคนที่ผิวหนังบาง เวลาสระผมอย่างเงี้ยเวลาเจอสเปรย์เราก็เกาเอามันเนาะแล้วมันก็ถลอกแล้วเกิดการติดเชื้อแล้วเหมือนร่างกายเราก็ไม่สามารถที่จะ โปรเทคตัวเองได้อะมันก็เลยเกิดการอักเสบเข้าไปในกระแสเลือดกล้ามเนื้อฝั่งนี้ก็ยังเขาเรียกไงยังต้องฟื้นฟูมันยังแดงอยู่แล้วก็เหมือนมันข้างในมันยังยวบอะค่ะกังวลแค่ว่าจะไม่มีงานจ้างค่ะ <laughs> กังวลว่าจะไม่ได้ทำงานมากกว่าแต่ว่าถ้าถามว่ากลัวเสียโฉมไหม มันไม่ได้กลัวว่าเราจะไม่กลับมาหน้าตาเหมือนเดิมมันกลัวแค่ว่าจะไม่ไม่ได้ทำงานต่อโอกาสที่จะกลับมา มีค่ะถ้าเกิดเราไม่ดูแลตัวเองหมอบอกว่าพยายามอย่าเกาค่ะเพราะว่าแบบผิวบางแล้วถ้าเกามันถลอกง่ายก็ต้องพยายามป้องกันตรงนี้แล้วพอถลอกเราก็ต้องรีบทำความสะอาดแผล แต่บางทีเราไม่รู้ตัวไงคะแบบอันนี้ที่เกิดขึ้นมันเกิดที่ไรผม เราเราไม่รู้เลยว่ามันมีแผลเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลตัวเองก็คือพักผ่อนให้พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเหมือนให้สุขภาพเราแข็งแรงตลอดอะค่ะเพราะว่าช่วงที่เป็นเนี่ยพักผ่อนน้อยแล้วเจอฝุ่นเยอะมันก็เลยมันก็เลยเป็นเพราะปกติคนเรารับเชื้อกันอยู่แล้วทุกวันเนาะแต่แค่ว่าร่างกายมันไม่สามารถที่โปรเทคตัวเองได้
อืม
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ